หลายๆ คนนะคะสงสัยเรื่องดินว่าดินกรด ดินด่าง ดินเปรี้ยว ดินเค็ม ดินพวกนี้นะคะ แตกต่างกันยังไง คลิปนี้นะคะ มีคำตอบค่ะ มาที่อย่างแรกก่อนเลยนะคะ ดินเป็นกรดกับดินเป็นด่าง อันนี้นะคะจะเป็นเรื่องค่า พี เอช ของดินค่ะ ถ้าดินมีค่า พี เอช ต่ำกว่า เจ็ด นะคะ ก็คือดินจะเป็นกรด ดินแบบนี้นะคะธาตุอาหารบางตัวถูกล็อกไว้ พืชนำไปใช้ไม่ได้ ซึ่งมักจะเกิดอาการใบเหลืองแคะแกน แต่ถ้าดินนะคะมีค่า พี เอช สูงกว่า เจ็ด ก็คือเรียกว่าดินเป็นด่าง หรือว่าดินที่ออกไปทางเค็มๆด่างๆ มักพบในพื้นที่ที่ดินแห้งๆ หรือว่าที่มีหินปูนเยอะๆ พืชนะคะจะไม่ค่อยโตเพราะว่าธาตุอาหารบางตัวถูกตรึงเอาไว้ แต่ถ้าดินนะคะมีค่า พี เอช ประมาณ หกถึงเจ็ด นะคะ อันนี้ก็ถือว่าดีที่สุดเลยค่ะ เพราะว่าพืชนะคะก็จะกินอาหารได้ครบแล้วก็โตไว มาที่อย่างที่สองค่ะ ดินเปรี้ยวกับดินเค็ม อันนี้นะคะไม่ได้มาจากค่า พี เอช แต่ว่ามาจากในสภาพแวดล้อมของพื้นที่นั้นๆ ดินเปรี้ยวนะคะ เกิดจากแร่กำมะถันในดิน เวลาโดนน้ำโดนอากาศมันนะคะก็จะปล่อยกรดออกมา ซึ่งเวลาปลูกพืชนะคะรากก็จะดำโตไม่ดี อย่างต่อมาคือดินเค็ม เกิดจากการที่เกลือนะคะ สะสมอยู่ในดินหรือว่าใต้ดิน เวลาที่ช่วงแล้งนะคะ จะเห็นคราบขาวๆนะคะ บนผิวดิน น้ำนะคะก็จะมีรสชาติเค็ม พืชที่ไม่ทนเค็มนะคะ ก็จะเกิดใบไหม้ได้ง่าย แล้วก็แห้งตายค่ะ ซึ่งวิธีแก้ดินเป็นกรดนะคะ แนะนำให้ใส่ปูนขาวหรือว่าพวกโดโลไมต์ส่วนถ้าดินเป็นด่างนะคะ ให้ใส่พวกอินทรีย์วัตถุนะคะฮิวมิก หรือพวกปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักต่างๆ ส่วนถ้าดินเปรี้ยวนะคะ ให้ระบายน้ำชะกรดออกไป แล้วให้ใส่ปูนนะคะ ปรับดิน แล้วก็ดินเค็มค่ะอย่างสุดท้าย ให้ชะล้างเกลือออกนะคะ แล้วก็ปลูกพืชที่ทนเค็มไม่ดีค่ะ